วันนี้เข้าครัวนะคะ จะทำเมนูง่ายๆนะคะ เมนูหมูสามชั้น แล้วก็เหมือนเดิมค่ะที่หน้าบ้านก็ไปตัดมานะคะ เป็นต้นใบสะระแหน่มีเยอะ ก็จะทำอีกเช่นเคยนะคะ เพราะผักในตู้เย็นหมดค่ะ แล้วก็ ในตู้เย็นก็จะมีเห็ดแล้วก็พริกขี้หนูไม่มีมีแต่พริกหยวกไม่เป็นไรเอามาทำแทนนะคะ แต่ว่าหมูจะทำวันนี้จะเป็นหมู หมูสามชั้นผัดกับใบสะระแหน่ แต่ว่าเราจะทำหมูสามชั้นให้เป็นหมูกรอบแบบชุบแป้งนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะ มันจะได้มีความกรอบนิดนึงนะคะ มีกรุบๆ โอเคค่ะ เมนูวันนี้ก็จะมีเท่านี้นะคะ ตัววัตถุดิบ เพราะว่าในตู้เย็นไม่มีอะไรแล้วในตู้เย็นแล้วก็เอามาทำมื้อเที่ยงค่ะเพื่อนๆ ไปครัวกันเลยค่ะ การหั่นหมูสามชั้นเป็นชิ้นรอไว้ แล้วก็ทำการหมักส่วนผสมนะคะ จะมีก็จะมีซอสหอยนางรมแล้วก็ซีอิ๊วหัวขาว หัวเขียวนะคะ ไม่ใช่หัวขาว แล้วก็พริกไทยค่ะ ทำการปรุงแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วก็ทำการหมักนะคะ ตามด้วย ตัวแป้งของที่ฝรั่งเศสค่ะ เพราะว่าแป้งโกกีหมดไม่ได้ไปตลาดเอเชียเลย แบบนี้นะคะ ผงหมักของที่ฝรั่งเศสค่ะ กรอบเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวแอนทำการหมักทิ้งไว้ให้รสชาติมันเข้ากับตัวเนื้อหมูสามชั้นสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวลงทอดนะคะ เอาละจะทำการใส่ลงไปเลยค่ะ หมูสามชั้นนะคะ โอ้กระเด็นรอเหลืองนิดนึง เดี๋ยวรอทอดให้สุกก่อนนะคะ เดี๋ยวจะ กลับหน้ากลับหลังรอจนสุกก่อนนะคะเพื่อนๆ มื้อเที่ยงมื้อนี้นะคะ อยากกินของทอดกับกรอบแต่อยากกินเผ็ดด้วย อยากกินทั้งกรอบ อยากกินทั้งเผ็ดค่ะ ก็เลยเออ เอาแบบใส่แป้ง เกล็ดนะคะ เพื่อสร้างความกรอบสะระแหน่แอนทำการเด็ดแล้วก็ล้างก่อนพร้อมกับทำการหั่นเห็ดแล้วก็พริกหยวกนะคะ ค่ะ กลับไปกลับมาก็เริ่มกรอบเริ่มเหลืองนะคะ เดี๋ยวรอให้กรอบนิดนึง เดี๋ยวได้โกกีหมดนะคะ ยังไม่ได้ไปตลาดเอเอเชียเลย เดี๋ยวจะออกองวกองแล้วนะคะเร็วๆนี้นะคะ วันนี้ก็ ไม่มีรถแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันแรกที่ได้ทำการคืนรถที่เช่ามาคันเล็กที่เช่ามาสามปีของซีทวยนะคะ วันนี้ก็เดินไปส่งลูกชาย ตอนนี้ก็ต้องใช้พลังขาแล้วค่ะเพื่อนๆ เราไม่มีรถแล้วเราก็เดินเอา นี้นะคะแอนทำการใส่เห็ดลงไปกับพริกหยวกนะคะ ถ้ากรอบมากกว่านี้น่าจะไหม้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นแป้งเกล็ดชุบเหมือนชุบขนมปังอะค่ะ แต่วันนี้มันเอามาทำกับตัวหมู คิดว่าใส่แล้วทิ้งให้นานเกินไปน่าจะเปลี่ยนสีจากเหลืองเป็นสีไหม้นะคะ เอาเอาแค่นี้พอ เพราะเราไม่มีแป้งชุบโกกิ เอาแบบนี้ละกัน พอกรุบกรอบๆนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆ พริกก็หมดนะคะ พริกขี้หนูก็ใช้พริกหยวกแทนค่ะ มีอะไรก็ใช้ไปค่ะ ในตู้เย็นนะคะ ที่เรามีอยู่ เดี๋ยวต้องไปออกช้อปปิ้งละเสาร์นี้นะคะ ไม่มีผักไทย ไม่มีเลเลกุม ไม่มีพริก คนไทยไม่มีพริกมันก็รู้สึก ขาดอะไรไปบางอย่างนะคะ ความเผ็ดนะคะ เผ็ดจัดจ้านนะคะ คิดถึงประเทศไทยจังเลย อยากกลับไทยแล้วเนี่ย อยากกลับไทยค่ะเพื่อนๆ กลับไปไทยจะสั่งอาหารกินตามร้านอาหาร กินแหลกเลยนะคะ ไม่ต้องยืนผัดค่ะเพื่อนๆ จริงๆอยู่เมืองนอกก็ทำเองได้ แต่ว่ายังไงก็ไม่ถูกปากเท่าไปซื้อเขาทำนะคะ เขาทำอร่อยกว่า แล้วก็ทานได้แบบอยู่ต่างแดนค่ะ ตามด้วยตัวซีอิ๊วนะคะ หอยนางรมนะคะ ซอสหอยนางรม พูดผิด พูดถูก แล้วก็ซอสหัวเขียวนิดนึง แล้วแต่นะคะ น้ำตาลแล้วแต่นะคะ เพื่อนๆจะไม่ใส่ก็ได้ แอนใส่นิดนึง พริกไทย สุดท้ายก็ตามด้วย ใบสะระแหน่นะคะ มีเยอะค่ะ ใส่ลงไปค่ะ เก็บได้อีกนะคะ หน้าบ้านนะคะ โอเค เร่งไฟนิดนึง โอเค ใกล้เสร็จแล้วจะได้ทานแล้ว เสียดายความเผ็ดจะมีน้อยนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่า มันเป็นพริกหยวกไม่แซ่บเจ็ดจัดจ้านนะคะ แต่ก็ได้ทานนะคะ เป็นมื้อเที่ยง เดี๋ยวทำไข่ดาว ราดข้าวนิดนึงจะได้อร่อยนะคะเพื่อนๆ มื้อง่ายค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเสิร์ฟใส่จานนะคะเพื่อนๆ รอชมค่ะ ก็รอทอดไข่ดาวนะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้ว อืม เสิร์ฟเลยค่ะ ได้แล้วนะคะ อันนี้คือกะเพราหมูกรอบชุบ แป้ง แป้งทอดกรอบนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่พริกหยวกนะคะ เดี๋ยวไปทอดไข่ดาวกันต่อค่ะ นะคะ ตอนนี้ โอเค ใส่ ไข่ไก่ลงไปแล้วนะคะ เตรียมทอดไข่ดาวนะคะ ทอดยังไงให้สวย ก็บอกให้เกลี่ยไข่ขาว เอาเกลี่ยแตกอีก ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวก็ลงจานก็ทานได้เหมือนกันนะคะ รอทอดไข่ดาวสุกก่อนนะคะ ไข่ดาวตัวเป็นรูปหัวใจแล้วเปล่าคะเนี่ย ตักเสิร์ฟค่ะ จะร่วงไหมเนี่ย เสร็จเรียบร้อยนะคะ วันนี้เมนู จะกะเพราก็ไม่ใช่ ใบสะระแหน่หมูกรอบชุบแป้งนะคะ ใส่ไข่ดาวค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูของวันนี้วันศุกร์นะคะ วันศุกร์สุดสัปดาห์ โอเคค่ะ บอนอาปิตี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปหิวแล้วต้องขอตัวไปทานก่อนนะคะ Merci beaucoup à tous.